สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทางห้อง YouTube แอด Khitlenlen นะครับ ก็มาเจอกันเป็นคลิปประจำงวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก่อนอื่นครับมาเข้าคำเตือนกันก่อนนะครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นการคิดสถิติย้อนหลังของตัวเลขที่ออกผลรางวัลไปแล้ว โปรดชมเพื่อความบันเทิงและเพื่อเป็นการผ่อนคลายอารมณ์เท่านั้นนะครับ ท่านสมาชิกครับ ชื่นชอบผลงานแนวคิดเลขสถิติกดติดตามได้ที่ YouTube ห้องแอด Khitlenlen นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชมการดูการเลือกใช้ตัวเลขอย่างระมัดระวังด้วยนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ท่านสมาชิกครับงวดที่แล้วนะครับ ดับ ร้อยนะครับ ให้ไว้ที่ ห้านะครับ ออกเก้าศูนย์หกก็ดับผ่านนะครับสำหรับงวดนี้ดับร้อยให้ไว้ที่สี่นะครับ จะดับผ่านต่อไหมนะครับ เป็นงวดที่หนึ่งร้อยเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ท่านสมาชิกไปไล่เองดูกันนะครับงวดนี้ให้ไว้ที่สี่ครับ ดับหลักร้อยนะครับ ท่านสมาชิกครับ ถัดมาครับร้อยสิบหน่วยนะครับ ตัวเลขอาจจะเล็กนิดนึงนะครับ ถ้าสมาชิกแคปหน้าจอแล้วก็นำไปขยายดูเองแล้วกันนะครับ หรือขยายหน้าจอจาก YouTube เลยก็ได้นะครับ ท่านสมาชิกครับสำหรับงวดนี้นะครับ คิดเล่นเองนะครับ ดับสิบหน่วยล่างนะครับ ดับผิดผิดถูกถูกนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับท่านสมาชิกดูไว้เป็นในส่วนของการพิจารณาแล้วกันนะครับ สำหรับสูตรหนึ่งนะครับให้ไว้ที่เก้าสูตรสองให้ดับไว้ที่หนึ่งและสูตรสามให้ดับไว้ที่หนึ่งนะครับ ก็รวมแล้วสามสูตรนะครับ ดับเก้าแล้วก็หนึ่งกับหนึ่งนะครับ ถัดมาครับดับสิบหน่วยบนนะครับ ที่เป็นสูตรที่คิดเล่นเอง เคยได้บอกไว้ว่าเป็นสูตรที่เก็บไว้ใช้งานของคิดเล่นเองนะครับ งวดนี้นะครับ สูตรหนึ่งให้ดับห้า สูตรสองให้ดับสี่นะครับสำหรับสิบหน่วยบน ถ้าสมาชิกถ้ามีตัวเด่นก็เก็บไว้ในใจหรือไว้ เป็นหลักร้อยแทนแล้วกันนะครับสำหรับงวดนี้งวดที่แล้วให้ไว้ที่เก้ากับแปดนะครับออกเก้า เก้าศูนย์หกนะครับสิบหน่วยก็ดับเอาอยู่นะครับงวดนี้จะเอาอยู่อีกไหมนะครับ ก็ลองติดตามกันดูนะครับสำหรับหวยไทยนะครับ ชุดสรุปนะครับ ประจำงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อย หกสิบหกนะครับ คิดเล่นเองนะครับ เด่นรูดบนล่างนะครับ ให้รูดสามกับหกได้เลยครับ บนล่างสำหรับงวดนี้นะครับคิดเล่นเองอพิจารณามาแล้วนะครับ ได้ตัวนี้ครับ ชื่นชอบก็นำไปใช้นะครับ ไม่ชอบก็พิจารณาดูแล้วก็ไว้ดูงวดหน้าต่อนะครับสำหรับวิ่งนะครับ วิ่งบนนะครับ ให้สามนะครับ วิ่งสุดซอยสำหรับคิดเล่นนะครับ เน้นไปที่สาม หก รองไปที่สามหก หกสามนะครับ ตัวรองก็หกเจ็ดนะครับ ส่วนตัวกันนะครับสามสอง สามเจ็ดแล้วก็หกสอง สามสามนะครับ ก็งวดนี้นะครับรูดสามนะครับ แล้วก็สามตัวบนนะครับคิดเล่นเองทิ้งไว้ที่เด่นนะครับ เน้นนะครับหนึ่ง สาม หกนะครับ ส่วนตัวกันนะครับก็เป็นห้า สาม หก ตัวรองก็เป็นสาม สาม สาม หกแล้วก็ตัวรองเอาตัวกันนะครับสาม สาม หกแล้วก็หนึ่ง หก เจ็ด สาม หก เจ็ด ห้า หก เจ็ดนะครับ ก็เป็นตัวกันนะครับท่านสมาชิกครับ ถัดมาครับล่างนะครับ คิดเล่นเองพิจารณาครับให้หกนะครับ วิ่งสุดซอยนะครับสำหรับงวดนี้ นะครับคิดเล่นเองตัดเลขมาแล้วได้เลขนี้ครับเลขหกสำหรับเลขล่างนะครับ หรือจะเอาบนล่างก็ได้นะครับสาม หกนะครับ เน้นไปที่สี่หกนะครับเป็นตัวเน้นตัวกันนะครับตัวรองเอาตัวรองครับเป็นหกห้า นะครับตัวกันก็จะเป็น หกสาม หกเจ็ด หกหก นะครับ ก็ตัวเน้นนะครับหกสี่หก หกสี่นะครับ คิดเล่นเองนะครับก็พิจารณาได้ตามนี้นะครับท่านสมาชิกครับ แล้วก็งวดนี้นะครับคิดเล่นเองก็แปะกระดาษมาเพิ่มให้นะครับ พูดคุยกันได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ มีของ Khitlenlen นะครับพอดีสร้างห้องขึ้นมาใหม่ครับ เป็นชื่อ Khitlenlen นะครับก็ตามที่แปะกระดาษไว้นะครับเผื่อท่านสมาชิกสนใจพูดคุยกันได้ครับ ท่านสมาชิกครับ งวดนี้นะครับลองพิจารณาดูนะครับ เลขมีผิดมีถูกครับท่านสมาชิกครับ Khitlenlen เองก็นำเลขต่างๆมารวมสูตรนะครับแล้วก็มาเป็นพิจารณาเป็นเลขเด่นนะครับ ทุกตัวนะครับ เลขสองตัวนะครับ ให้ไปกลับด้วยนะครับสามตัวก็กลับตัวด้วยนะครับสำหรับ คลิปนี้ Khitlenlen ก็ขออนุญาตท่านสมาชิกครับโชคดีมีโชคตลอดไปจงเป็นของผู้รับชมทุกท่านนะครับขอบพระคุณมากครับผมโชคดีครับ โชคดีทุกท่านเลยนะครับ